3
สวัสดีจ้าตอนนี้เราอยู่กับไตเนียนสตอรี่นะครับ ไตเนียนกำลังหาปลาอยู่นะครับหาหอยหรือว่า
โอ้ ครับ
อะไรต่างๆนี่น่ะ
ครับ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 
ไปลุง
จอบบอนมันต้องเขียดมันเขียด
เขียดเขียด
ไปแล้วก่อนไปแล้วโอ้ยผัดเผ็ดมึงดิข้าวเจ้า
ทอดกรอบ
เกียร์
ๆโอ้ยเอาไปปล่อยแน่นี่ตัวน้อยนี่ ปล่อยเฮือนแน่นี่
โอ้ป่านี่ไหม ก็มีวะ
ปลาเสื่อม
เออไม่ค่อยได้เลย
นี่วะ
ปลาใหญ่อันนั้นปลาน้อยเด้ปลาน้อยปลาสลิด
ปล่อยซะ นี่
ฮะ
ปลาลูกตุ้มนี่ไปปล่อยซะ
เอาไปปล่อยไว้ในโอ่งไหม
ฮะ
ในโอ่งไหม
จะเก็บไปเลย
ฮะ
ปลาสลิดจับได้อีกนะ
เอาอัน
เออ
เอาไปมันเทไล่มองนี่
เอาไปอันปล่อยไว้ในโอ่งเฮือน
เอาไม่เอา
อันนั้นนั่น
เก็บ
แม่ตัวน้อยๆนี่
สองตัว
ฮะ
น่าจะได้ไปปล่อยอยู่
ปลาใหญ่ใส่นี่นะ
นี่แม่เอาไปปล่อยไปโอ่งเฮือนเฮาไหม
ที่เก็บปิ้งใส่ไม่หีบเลยกินเนาะ
เอาไว้
ตอนท้ายลงกินเนาะ
เอาก็เอาเถอะแม่ปลาดุก
ว่าป่านี้คือ
เก็บสุดยอดเอาบ่เด้อซุ่มยัง
เอาจักรอบบ่นี่
ฮะ
จักดอกเนาะ
เดี๋ยวเสียว
จักดอกเด้
เอาอีก
เอาน้องกูกูก็เอาอยู่
จังได้เมื่อกินแดงพร้อม
คนหลายมันก็
เอาปลาดุกหน่อยเอาเมื่อใส่โอ่ง
นั่นมันสิเก่า
ฮะ
มันคือขาดจังซี่รู้บ่ล่ะ
ห่วยมันออกละติบ่มัดเนี่ย
อยู่คือเก่า
ปลาน้อยดอกปลาใหญ่
ไปครับ นี่ วางยังบ่อู้หายังบ่ หาสิ
ปิ้งเอาไว้จะปิ้ง
เอือบเกลือ
สุกแล้วบ่ได้พูด
<laughs> มาแต่ปิ้งให้บักตะนี่
มาแล้ว
นี่มันกินไข่มันเด้อเอาไข่ปลาสลิดให้เรียกคันเถอะ
จับ
ไปตรงเขียวตรงเขียว
ถังเด้ถังมีหยัง
ปลาน้อยมีถุงนั่นเด้ถุงนั่นมัน
นี่หลายตัวแล้วนี่
เอาปลาสลิดนี่ครับ
หมด
แยกไปแยกมาปนกัน
บ่ฮู้บ่ห้วยบ่ได้ต้องเทใส่กะละมังเลือกอีกทีนึง
จังนั่นดอกจังเดือน
ปลาไหลแม่คือใช้เลย
เอาไปเลย
ใส่ถุงนี่ละน้ำปลาก้อน
ใส่ตะผาตะผาผาบ่เป็นฮู้เด้อติปลาไหล
จักเดี๋ยว
เป็นหู
ร้อยไปน้ำผมว่าหั่น
เออ
ออกเบิดระเบิด
เอ้ายังมาหมุนดักอยู่นี่ โอ้ย ตกหมูซะว่า มันคือเดือดแท้
หยอกมันอยู่นั่นล่ะ <chuckles>
เขียวน้อย
โอ้บ่บอกไปใส่เนาะ
ได้อยู่เด้แต่ที่นี่ก็สิดำดำ ปลาน้อย ปลาน้อย ปลา
บอกหอยใส่หอย
นี่เด้
หอยก็น่าจะสอบปุ๋ยใส่
ต้องไปเทศ วันนี้
เอาปุ๋ยเสียมาใส่
ฟองไปยังก็ไปใช้มุตตะกร้า
ดี
ปลาขี้เดือด บอกให้ ขึ้น
ตั้งบ่จักปลาสลิดปลาขี้เดือด
ไว้ดำเว้ย
อ๋อแม่นี่แม่
เอาล่ะปลาขี้เดือดนั่น
ไปให้หน้า
ห้องเป็นปลาสลิดบ่เนี่ย
กินได้น่ากิน
ใส่ถุง
กันเนี่ย
เดี๋ยวอีกรอบนึงเฮาให้
อีกรอบหนึ่ง
ไปกำลังไฟยิง